ทำไมเราถึงต้องทำในสิ่งที่รักนะคะ วันนี้นะคะเจมาที่ร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ชื่อว่าร้านบ้านไม้ชายน้ำนะคะ บ้านนี้นะคะเป็นบ้านที่ดูนะคะ ดูร้านนี้นะคะเขามีของสะสมเต็มร้านเลยค่ะ ทุกมุมที่ร้านนี้นะคะ คือสามารถถ่ายรูปได้หมดเลยเป็นของเก่าเป็นของสะสม เป็นของที่เจ้าของร้านเขารักแล้วก็เขาชอบค่ะ สิ่งนี้ที่จอยกำลังจะบอกก็คือว่า ถ้าหากว่าวันนี้นะคะ คุณทำในสิ่งที่คุณรักค่ะ มันจะได้รูปแบบที่ไม่เหมือนใคร มันจะได้ในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นเสมอค่ะ แล้วมันก็มาจากข้างในของเราค่ะ คุณคิดว่าคนที่ทำร้านนี้หรือเจ้าของร้านนี้เขามีความสุขไหมคะที่เขาได้เปิดร้านอาหารร้านนี้ขึ้นมานี่ดูนะคะ แต่วันนี้ค่ะคนส่วนใหญ่ในออนไลน์นะคะ มักที่จะพยายามที่จะก๊อปปี้ค่ะ พยายามที่จะดูว่าใครทำอะไรแล้วรวย ใครทำอะไรแล้วดัง ก็อยากที่จะไปทำตามๆกันไปหมดค่ะ ซึ่งนี่คือเหตุผลเลยค่ะ ที่ทำให้คุณยังไม่ไปไหน เหตุผลที่คุณจะต้องต่อสู้ แย่งชิง จะต้อง มีคู่แข่งเต็มไปหมด เหตุผลที่คุณจะต้องพยายามทำตัวเองให้มันโดดเด่นกว่าคนอื่นค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่คุณทำอยู่คือแบบไหนคะ ทำตามกระแสทำตามโลก ดูตามชาวบ้านเขา หรือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก คุณชอบแบบไหนลองพิมพ์มาบอกจอยได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ